สวัสดีครับท่านนักลงทุนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวโดย ATFX นะครับผม สำหรับวันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับผม ต้องบอกว่าประเด็นในตลาดเนี่ยได้มีประเด็นร้อนแรงขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสโควิดตัวใหม่ นะครับผมซึ่งเป็นเชื้อที่มีความร้ายกาจกว่าเดิมแพร่เร็วกว่าเดิมนะครับผม มีตัวมันเองเนี่ยเท่าที่ผมตามข่าวดูมีการเปลี่ยนแปลงตัวสไปค์โปรตีนในการทำให้เราติดเชื้อ นะครับผมเพิ่มขึ้นหลายจุดนะครับราวๆสามสิบจุดนะครับผมซึ่งมันทำให้การติดเชื้อเนี่ยมันติดได้ง่ายมากขึ้นและมีข่าวร้ายที่สำคัญก็คือวิธีการตรวจแบบเดิมครับผม พี ซี อาร์ นะไม่สามารถจับไวรัสตัวนี้ได้ ถามว่าไวรัสตัวนี้น่ากลัวยังไงหนึ่งครับตรวจจับยากขึ้นกว่าเดิมครับผม สองครับด้วยความที่มันเปลี่ยนสไปค์โปรตีนหลายจุดทำให้มันแพร่เร็วกว่าเดิมมากๆเส้นสีฟ้านี่นะครับคือของเดลต้าซึ่งถือว่าเร็วแล้วนะถือว่าเร็วมากนะครับผมเบต้านี่คือช้าเลยนะครับผมไอ้เจ้าโอไมครอนเนี่ย แป๊บเดียวนะครับยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยนะครับติดเชื้อมาเร็วพอๆกับเดลต้าแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากังวลมากตลาดกำลังกังวลกันครับว่า จะต้องมีการล็อกดาวน์อีกรอบหรือไม่นะครับผม ถ้านักลงทุนสังเกตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดปรับตัวลงนะครับผม น้ำมันปรับตัวลงนะครับทองคำปรับตัวลงนะครับ ลงกันเกือบหมดเลยนะครับผมทีนี้ ก็เลยเป็นความกังวลว่าเออจะมีการระบาดไหมจะปิดเมืองก็ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันหายไปหรือเปล่า นะครับผมหุ้นต่างๆที่ได้รับผลประโยชน์มาจากเล่นประเด็นตีมเปิดเมืองก่อนหน้านี้พลิกกลับมาหมดเลยไหมนะครับอันนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่ตลาดกำลังกังวลกันนะครับสิ่งเดียวที่ขึ้นนะครับของช่วงเมื่อวันเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จะเป็นตัวพันธบัตรตราสารหนี้สิบปีครับผมสองปีก็มีแรงขายเยอะออกมาเข้าสิบปีแทนนะครับผม ตีความง่ายๆขายสองปีเพราะแปลว่าในสองปีเนี่ยเขามองว่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้การถือพันธบัตรช่วงนี้ ไม่ perform ย้ายไปอยู่สิบปีดีกว่าอย่างน้อยภาพระยะยาวเขายังได้ดอกเบี้ยใกล้เคียงมากกว่านะครับอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมสำหรับตลาดช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครับผมสิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะครับ จะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการล็อกดาวน์นี่แหละล่าสุดนะครับล่าสุดได้มีการประกาศว่าคราวนี้เชื้อตอนแรกมันอยู่ที่ฝั่งเอเชียด้วยอยู่ฝั่งฮ่องกงสองรายแล้วนะครับล่าสุด แล้วก็มีมาที่ออสเตรเลียแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม ตอนนี้ เราจำเป็นต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับ ความเสี่ยงที่จะเกิดการล็อกดาวน์ทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่อง shortage เรื่องเงินเฟ้อต่างๆมันจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง นะครับผมอย่างไรก็ตามครับอันนั้น <coughs> เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ตัวผู้ติดเชื้อจริงๆก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันยังไม่ได้ระบาดทั่วโลกขนาดนั้นฝั่งยุโรปเองก็ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้แต่ก็เสี่ยงอยู่ครับเสี่ยงกับการที่ต้องล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งนะครับผมประเด็นที่สองที่เราต้องติดตามในสัปดาห์นี้ครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐ นะครับรายงานการจ้างงานครับผมรอบนี้เป็นโฟกัสสำคัญของเฟดในการดำเนินนโยบายนะครับผม เนื่องจากเฟดเนี่ยเขาได้ประเมินแล้วเนาะว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเป็นภาพ transitory เป็นภาพอยู่ชั่วคราวนะครับผม สิ่งที่จะทำให้เฟดสามารถตัดสินใจปรับขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วขึ้นหรือ เพิ่มขนาดวงเงิน คิว อี ได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับคือการจ้างงานครับผมถ้าการจ้างงานออกมาดีแปลว่าเขาสามารถทำได้แต่ถ้าไม่ดีก็คือยังทำไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับมันมีประเด็นย้อนแย้งกับประเด็นแรกเรื่องโควิดนะเพราะว่าถ้าเกิดโควิดระบาดจริงๆนะครับกลายเป็นว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นคือเอาว่าอาจจะต้องอัดสภาพคล่องเพิ่มอีกเพื่อให้รอดวิกฤตอีกรอบหนึ่ง นะครับประเด็นที่สามครับผมสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ testimony ครับผมคำให้การของพาเวลและเยเลนนะครับผม อันนี้จะเป็นสิ่งที่ตลาดกำลังติดตามกันดูดูอยู่นะครับผม ช่วงนี้ของคุณเยเลนเนี่ยเห็นมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ขยายเพดานหนี้นะครับยังไงเดี๋ยว อาจจะมีการอัปเดตเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งในวันที่มีประเด็นขึ้นมานะครับผม ประเด็นที่สี่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันครับผมอย่างที่เรียนไปนะฮะถ้าเกิดว่ามีการล็อกดาวน์จริงๆนะครับ demand น้ำมันจะลดลงนะครับผม ตอนนี้ supply ฝั่งน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมความต้องการขายเพิ่มขึ้นแล้ว ยังไงก็ตามตอนนี้ OPEC Plus ยังไม่ได้ขยับอะไรนะครับถ้า OPEC Plus ตัดสินใจลดกำลังการผลิตนะครับอาจจะส่งผลให้น้ำมันปรับทิศทางกลับเทรนได้นะครับผมยังไงก็ตามตอนนี้มี supply ขึ้นมาเยอะนะและ demand น้อยลงยังเป็นเหมือนเดิมครับผม และประเด็นสุดท้ายครับจะเป็นข่าวเรื่องอัตราเงินเฟ้อในยุโรปครับผมก็จะต้องติดตามกันไปต่อว่าทำให้มีความเสี่ยงที่ต้องปรับดอกเบี้ยขึ้นเร็วขึ้นหรือไม่นะครับผมตอนนี้ยุโรปมีปัญหาเรื่องการระบาดครับผมยังคุมไม่ได้ครับยังไงคิดว่ายังไม่มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยให้เราติดตามเร็วๆนี้แน่ๆนะครับอันนั้นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงวันนี้และสัปดาห์หน้าที่จะเกิดขึ้นครับผมยังไงถ้ามี story อื่นนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ Retail Sale ฝั่งยุโรปนะครับผมประเด็นล็อกดาวน์นะครับผมประมาณนี้ที่เราจะต้องติดตามในการเล่นกันนะเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยครับ
โอเคได้เลยครับขอบคุณคุณจ๊อบนะครับก็สำหรับของผมเองนะมีเสริมคุณจ๊อบนิดหน่อยนะครับก็คือเป็นข่าวของ อี ซี บี ครับธนาคารกลางของยุโรปนะครับออกมา อ่า บอกนะครับว่า อ่านะครับคุณฟาบิโอ พาเนต้านะครับคณะกรรมการบริหารของธนาคารกลางนะครับออกมากล่าวในช่วงสุดสัปดาห์นะครับว่าธนาคารกลางของยุโรปนะครับไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้าไป แทรกแซงนะครับหรือว่าทำให้นโยบายทางการเงินเนี่ยมันกระชับขึ้นในขณะนี้นะครับเนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อนะครับของทางฝั่งยุโรปเนี่ยซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ราวๆ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเป็นการเฟ้อที่ชั่วคราวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปแทรกแซงตอนนี้นะครับมันจะเป็น เอ่อมันจะสร้างความเสียหายนะครับมากกว่าได้ผลประโยชน์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวนะจาก เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับ เสร็จแล้วก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับอังกฤษนะครับได้ยกระดับนะครับมาตรการควบคุมโรคนะครับหลังจากพบผู้ป่วยโอไมครอนนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไป ไปดูตามสำนักข่าวต่างๆนะครับก็จะมีผลผลสำรวจนะว่าแต่ละประเทศเนี่ย เจอผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็เริ่มที่จะแบนนะครับแบนสายการบินที่บินจากทางแอฟริกาใต้เข้ามาในประเทศของตัวเองแล้วนะครับโดยที่ล่าสุดนะครับไทย พี บี เอส ครับบอกว่า พี ซี อาร์ นะครับจะ ไม่จับตัวไวรัสโอมิครอนนะก็หมายความว่าตัว เอ ที เค นะครับตัว เอ ที เค ของของ เอ ที เค แบบ พี ซี อาร์ นะครับบางยี่ห้อนะครับจะไม่สามารถจับเชื้อกลายพันธุ์ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผู้ติดเชื้อนะครับก็เวลาไปทำ พี ซี อาร์ หรือว่าไปทำ swab เนี่ยก็อาจจะไม่ไม่สามารถตรวจเจอเชื้อได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตจาก ATFX ในวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้นะครับมีอัปเดตข่าวเพิ่มเติมนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดี